ไปดูกันที่ข่าวนะครับการเสียชีวิตปริศนาของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านศรีนครินทร์ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งคุณแม่เนี่ย ให้ข้อมูลนะครับว่าไม่สามารถจะติดต่อลูกสาวได้ตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับจึงติดต่อไปยังเพื่อนของลูกสาวบอกว่าให้ช่วยไปดูหน่อยนะครับเพื่อนก็เดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ที่หญิงสาวคนนี้เนี่ยพักอยู่นะครับแล้วก็ได้ประสานยังเจ้าของอพาร์ตเมนต์ ให้ขึ้นไปดูนะผลปรากฏว่าพอขึ้นไปดูเนี่ยก็พบว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยนอนเสียชีวิตปริศนาอยู่บนเตียงนะครับในสภาพที่เปลือยกายอีกทั้งยังพบนะครับถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วจำนวนมากเนี่ยตกอยู่ที่พื้นและก็ในถังขยะนะครับ ซึ่งแน่นอนครับคำถามที่ตามมาคือว่าเธอเสียชีวิตอย่างไรนะครับยังเป็นคำถาม และข้อมูลล่าสุดเนี่ยพบว่ามีบุคคลปริศนาชายปริศนานะครับเข้ามาหาเธอที่ห้องพักก่อนที่จะเดินทางออกไปในเวลาดึกดื่นนะครับเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันสิบสี่นะครับพันตำรวจโทประสิทธิ์เมฆสาสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการเนี่ยรับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งริมถนนศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการนะครับประสานไปยังเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานร่วมตรวจสอบนะครับในที่เกิดเหตุเนี่ยพบร่างของนางสาวจิราพรพันวงศาอายุยี่สิบเจ็ดปีชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสภาพนอนหงายเปลือยกายครับอยู่บนเตียงนอนบนพื้นในห้องเนี่ยพบถุงยางและซองที่แกะใช้แล้วเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่งทางเจ้าที่เนี่ยก็ประเมินว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งนางสาวชลิตาซึ่งเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะครับว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขายของออนไลน์ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะครับกระทั่งวันนี้เนี่ยจู่ๆแม่ของผู้ตายเนี่ยติดต่อไปที่ตัวเองบอกว่าไม่สามารถจะติดต่อลูกสาวได้ให้ช่วยไปดูหน่อยนะครับซึ่งก็สืบทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้จึงเดินทางมานะครับแล้วก็ประสานไปยังเจ้าของหอพักให้ขึ้นไปดูให้หน่อย พอขึ้นไปถึงเนี่ยก็พบว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนนะครับเสียชีวิตอยู่บนเตียง และผู้ดูแลอาคารเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะครับว่าวันที่หกกรกฎาคมเนี่ย มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งแวะเวียนมาหานะครับแต่ก็ไม่เคยสังเกตว่าเป็นใคร ก่อนที่จะมาพบว่าผู้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเสียชีวิตเป็นศพเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับซึ่งเพื่อนผู้ตายเนี่ยก็ได้โทรมาให้ขึ้นไปดูหน่อย เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยไม่สามารถติดต่อได้หลายวันแล้วนะครับพอขึ้นไปดูก็ประตูไม่ได้ล็อกนะครับผลักประตูเข้าไปก็พบว่านอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงในสภาพที่เปลือยกายนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับพบว่าตีหนึ่งครึ่งของวันที่หนึ่งกันยายนครับมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาที่ห้องนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับออกไป ในช่วงตีสองครึ่ง ชายคนดังกล่าวก็ลงมาชั้นล่างและขับรถจักรยานยนต์ออกไปจากหอพักนะครับก่อนจะออกไปเนี่ยยังได้มีการหยุดพูดคุยกับเจ้าที่รปภ.หน้าหอพักด้วยนะครับ แล้วก็ขี่จักรยานออกไปในทันที เจ้าหน้าที่ก็เชิญรปภ.มาสอบปากคำนะครับแล้วก็เตรียมจะติดตามนะครับตัวผู้ชายต้องสงสัยรายนี้เนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปนะครับและที่น่าตกใจก็คือนะครับหลังจากที่คุณแม่เนี่ยเดินทางมา รับศพเพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปเนี่ยนะครับก็มีการให้ข้อมูลนะครับว่า ลูกสาวเนี่ยนะครับจะต้องเผาศพในทันทีเพราะว่าข้อมูลจากแพทย์เนี่ยยืนยันว่า หญิงสาวที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือลูกสาวเนี่ยนะครับ เสียชีวิตนะครับ และก็ตรวจว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับจึงต้องมีการฌาปนกิจภายในวันนี้ที่วัดศรีจันทรประดิษฐ์อำเภอเมืองสมุทรปราการในทันทีนะครับ ส่วนคุณแม่ก็ยืนยันนะครับว่าลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยมีความขัดแย้งอะไรกับใครนะครับแต่เรื่องมีแฟนเนี่ยก็อาจจะมีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชายบุคคลปริศนาที่อยู่ในภาพเนี่ยก็ จะทางตำรวจก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับนี่เป็นความคืบหน้าของคดี การเสียชีวิตปริศนาของหญิงสาวคนหนึ่งครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงไทยนิวมารายงานเพิ่มเติมให้ทราบครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ